เฉลยข้อสอบ O-NET ดาราศาสตร์ ป .หก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาชมข้อสอบกันเลยนะ สอง ข้อเองค่อยๆฟัง หก นาที เจ็ด นาทีครับ ไปชมกันเลย สวัสดีครับ ดูดาวกัน Arcturus Astronomer วันนี้เราจะมาเฉลยข้อสอบ O-NET ดาราศาสตร์สำหรับน้องๆประถมศึกษาปีที่ หก นะครับเอ่อข้อสอบอันนี้มาจากสคสเนาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีดาราศาสตร์ออก สอง ข้อนะ เรามาค่อยๆชมรายละเอียดกันดีกว่าว่า เอ๊ะ ข้อสอบอย่างเงี้ยของประถมหกเดี๋ยวนี้เขาออกอะไรกันเนาะ จริงๆ ถ้าเราค่อยๆคิดตามกันไปเนี่ยมันไม่ได้ยากมากเลยนะครับ เราพยายามไปด้วยกันนะ เอาล่ะ เริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็ออก สอง ข้อ ข้อ สิบห้า สิบหก ข้อ สิบห้า บอกว่าคุณตราเนี่ยก็คือสังเกตดวงจันทร์ในที่บอกโอ้ยโจทย์ยาว โจทย์ดูโจทย์ดี อ่ะโอเค เขาบอกว่า เออถ้าเห็นดวงจันทร์สว่างเต็มดวง มินตราควรสังเกตท้องฟ้าครับ วันนับจากคืนที่หนึ่ง อ่ะที่หนึ่งนะเราก็ค่อยวงคืนที่หนึ่ง และวันดังกล่าวจะตรงกับวันข้างขึ้นข้างแรมใดอ่ะทีนี้เราก็ค่อยกลับไปอ่านข้างบนเนาะเวลาดูโจทย์ เขาบอกว่าดูสามคืนบันทึกผลการสังเกตคืนแรกเขาบอกว่ามืดตึ๊ดตื้อเลยไม่เห็นส่วนสว่างของดวงจันทร์เนาะ อ่ะก็คือเขาว่าไม่เห็นส่วนสว่างของดวงจันทร์เนี่ยเขาบอกว่าดูในท้องฟ้าตอนกลางคืนเป็นเวลาสามคืนเนาะก็คืออันนี้จากโจทย์นะอ่ะคือถ้าเกิดเรา คิดแบบคิดลึกนิดนึงเนาะคุณ จะดูแค่ตอนหัวค่ำก็ได้เนาะแต่อาจจะไม่ได้ดูตอนเช้ามืดเนาะก็ไม่เป็นไรอันนี้เราจะถือว่าเขาดูทั้งสองช่วงนะคือมินตรานี่ขยันก็คือทั้งนอนนอนก็ดึกก็คือตื่นดูดวงจันทร์ตอนหัวค่ำแล้วก็ตื่นเช้ามืดมาดูตอนเช้ามืดด้วยเนาะอ่ะโอเคอันนี้เราสมมุติเฉยๆแต่ว่าจริงๆโจทย์เขาไม่ได้คิดลึกมากนะสำหรับเด็กป .หก นะเอาล่ะลองคิดตามไปด้วยกันเนาะวันแรกไม่เห็นส่วนสว่างของดวงจันทร์คิดตรงๆเลยก็อ่าดวงจันทร์มืดหมดดวงนะวันต่อวันที่สองบอกว่าเริ่มปรากฏเสี้ยวสว่างเป็นเสี้ยวเล็กๆอ่ะเราก็วาดรูปประกอบนะอ่ะมีเสี้ยวเล็กๆนะอ่ะมีเสี้ยวเล็กๆอ่ะวันที่สองเขาบอกว่าเห็นเสี้ยวสว่างใหญ่ขึ้นอ่ะอ่ะเสี้ยวสว่างใหญ่ขึ้นอ่ะอันนี้เป็นวาดเพื่อ ไม่ได้ตรงตามสเกลนะแต่ว่าให้ให้เราเข้าใจเฉยๆ เพราะฉะนั้นอ่ะวันที่ไม่พบส่วนสว่างของดวงจันทร์เนี่ยลองนึกปฏิทินสิครับก็คือมันก็ต้องเป็นประมาณแรมสิบห้าค่ำสิบสี่ค่ำนั่นเองเนาะลองนึกถึงปฏิทินเนาะมืดตึ๊ดตื่นมืดหมดดวงดวงจันทร์มองไม่เห็นเลยเขาบอกว่าถ้าต้องการเห็นดวงจันทร์สว่างเต็มดวงดวงจันทร์สว่างเต็มดวงวันขึ้น คือคำตอบก็คือสิบห้าค่ำถูกไหมครับ อ่ะ โอเควงขึ้นข้อขึ้นคือสิบห้าค่ำก่อนเลยเนาะไอ้ข้ออื่นก็ผิดเนาะแรมสิบห้าค่ำมืดตื้อเนาะมองไม่เห็นแล้วเขาบอกว่าจะตกจะห่างอีกกี่วันอันนี้แรมสิบห้าค่ำใช่ไหมอันนี้ขึ้นสิบห้าค่ำแรมสิบห้าค่ำแล้วเขาก็จะขึ้นเดือนใหม่เป็นขึ้นหนึ่งค่ำสองค่ำสามค่ำไปเรื่อยจนถึงสิบห้าค่ำ ตรงนี้เนี่ย นะครับเขาห่างกันอยู่ประมาณสิบห้าวันนะครับข้อนี้ก็ตอบ อย่างง่ายดายเลยนะตอบสิบห้าวันถัดไปแล้วก็ขึ้นสิบห้าค่ำนั่นเองอ่ะยกตัวอย่างเล่นๆเนาะอ่ะเพื่อให้ประกอบความเข้าใจนะลองเอาปฏิทินนะเดือนตุลาคมปีสองห้าหกสี่มากางดูด้วยกันเลยก็ได้ครับ ก็สมมุติว่าไอ้วันที่ไม่เห็นส่วนสว่างของดวงจันทร์เนี่ยถ้าดูปฏิทินเนาะมันก็จะประมาณวันที่หกตุลาคมเนาะมันจะเป็นประมาณแรมสิบสี่แรมสิบห้าค่ำใช่ไหมครับอ่าแล้วก็หลังจากนั้นวันออกพรรษาเนี่ยมันเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดนะยี่สิบเอ็ดตุลาคมเนี่ยมันก็เป็นขึ้นสิบห้าค่ำอ่ะนับจากหกตุลามายี่สิบเอ็ดเนี่ยต้องสิบห้าวันพอดีเลยเห็นไหมเอาล่ะอันนี้ก็ลองดูเป็นแนวทางได้นะครับเอาล่ะไปชมข้อต่อไปกันเลยดีกว่าเอาไปกันเลยข้อสิบหกก็คืออ่ะคราวนี้เป็นคือคุณไมค์เนาะเขาบอกว่าสังเกตดาวสองดวงบนท้องฟ้าทางซีกฟ้าเหนือเนาะเขามองไปทางทิศเหนือนะอันนี้โจทย์เป็นทิศเหนือนะอันนี้เป็นทิศตะวันออกนะอันนี้ทิศตะวันตกในเวลาสามทุ่มนะสามทุ่มแปลว่าดวงอาทิตย์อยู่ไหนนะอ่ะดวงอาทิตย์ก็ตกไปแล้วเนาะอ่ะดวงอาทิตย์อยู่แถวๆนี้อันนี้เราวาดรูปสมมุติไว้เฉยๆดวงอาทิตย์อยู่ตรงนี้เนาะเอาล่ะโจทย์ถามอะไรโจทย์บอกว่าระบุมุมเงยของดาวทั้งสองดวงได้อย่างถูกต้องและดาวดวงใดจะตกลับขอบฟ้าก่อนเอาทีละคำถามคำถามที่หนึ่งมุมเงยเนาะคำถามที่สองตกลับขอบฟ้าก่อนคำถามที่หนึ่งดาวมีมุมเงยเท่าไหร่นะมุมเงยคืออะไรอ้าวใจเย็นๆค่อยๆคิดมีมีสองคำเวลาเรามองดูดาวบนท้องฟ้าหนึ่งก็คือดาวอยู่ทิศไหนสองก็คือดาวอยู่สูงเท่าไหร่ใช่ไหมดาวอยู่ทิศไหนก็คือเราเรียกว่ามุมทิศถูกไหมครับก็คือเป็นเริ่มตั้งแต่ศูนย์องศาไปเก้าสิบองศาทางตะวันออกแล้วก็หนึ่งร้อยแปดสิบองศาอันนี้อันนี้พอดีภาพมันไม่เห็นสเกลก็จะไปอ้อมอีกฝั่งหนึ่งเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาแล้วก็อ้อมวนมาเป็นทิศตะวันตกเนาะสองร้อยเจ็ดสิบองศานะเอาละแล้วก็วนกลับมาทิศเหนือที่สามร้อยหกสิบองศาอีกครั้งหนึ่งนี้โจทย์ถามมุมเงยนะมุมเงยแปลว่าเราวัดยังไงนะวัดจากตรงนี้ขึ้นไปข้างบนนะวัดจากตรงนี้ขึ้นไปข้างบนดาว A ก็สี่สิบห้าองศาถูกไหมดาว B ตรงนี้ขึ้นมาสามสิบองศาเอาล่ะอ่ะเพราะฉะนั้นเราเรากลับไปติ๊กก่อนสี่สิบห้ามุมเงยของดาว A ก็คือสี่สิบห้าองศามุมดาวดาวดาวกอไก่นะสี่สิบห้าองศาดาวขอไข่สามสิบองศาเนาะอ่ะตัดไปได้สองช้อยละสบายๆอ่ะเขาถามว่าดาวที่ตกลับฟ้าก่อนเนาะเอาเราก็ดูกันเลยว่าอันนี้อยู่ที่ไหนอันนี้ดาวกอไก่เขาค่อนอยู่ทางทิศตะวันตกเห็นไหมเขาค่อนไปทางทิศตะวันตกแต่ว่าดาวขอไข่เขาค่อนทางทิศตะวันออกเอ๊ะดาวที่อยู่ทางไหนจะตกก่อนก็ต้องดาวที่ค่อนไปทางตะวันตกมากกว่าสิเพราะว่าเวลามันขึ้นตกมันขึ้นอย่างนี้เนาะอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้มันใกล้ลูกศรกว่าเนาะมันก็ต้องตกก่อนกอไก่ตกก่อนเขาถามตกก่อนตอบกอไก่นี่ตอบข้อหนึ่งเลยนะอ่ะข้อสอบไม่ยากเลยใช่ไหมครับค่อยๆคิดตามที่สอนเลยนะครับแล้วก็ลองไปทบทวนแล้วก็ลองฝึกดูดาวกันนะครับเออทำข้อสอบดูดาวเนี่ยจะไม่เข้าใจเลยถ้าเราไม่ได้ดูปฏิทินดูดวงดาวบนท้องฟ้าเนาะเราจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับเอาล่ะแล้วก็สุดท้ายก็ขอเสริมหลักความรู้นิดนึงก็คือคำว่าสี่สิบห้าองศาสามสิบองศานะครับอยากรู้ว่าสิบห้าองศาบนท้องฟ้าได้ขนาดไหนให้ยืดแขนไปจนสุดนะชูนิ้วชี้และนิ้วก้อยนะครับอ่ามองจากตาเราเนี่ยอันนี้นิ้วก้อยกับนิ้วชี้จะห่างกันสิบห้าองศาบนท้องฟ้านะเราลองไปเทียบดูกันเลยละกันเพราะฉะนั้นสี่สิบห้าองศาตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อนิ้วมือสามรอบเนาะนิ้วชี้กับนิ้วก้อยห่างกันสามรอบ ตรงนี้ก็จะเป็นนิ้วชี้กับนิ้วก้อยห่างกันแค่สองรอบนั่นเองนะ เอาล่ะ ขอบคุณมากครับที่ติดตามคลิปของเรา แล้วเดี๋ยวถ้ามีข้อสอบอะไรที่น่าสนใจเนาะไม่ได้ยากจนเกินไปที่จะพอเฉลยได้เราจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดี ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อ ๆ ไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ